เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ BG Games กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะและเมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี ชวนผมมาอีกแล้วก็อยากจะบอกว่าให้กูเล่นก่อนนะให้กูอัดคลิปแป๊บนึงนะโอเคครับผมผมเล่นอยู่ในเซต Elite นะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูลงด่านอะไรเนี่ยลงช่องเขาไม่เล่นช่องเขาเว้ยลงพืชไร่เว้ยผมบอกเลยว่าถึงมันจะเป็นเซต Elite กากๆเนี่ยผมก็จะออกสักล้านหนึ่งเว้ยรอดูรอดู <laughs> มาแล้วเว้ยผมจะบอกเลยนะว่าเซต Elite เนี่ยเป็นเซตฟรีนะทุกคนซึ่งมันก็มีอัปเดตมาใหม่นะจ๊ะมันก็จะมีพวกเซตอีลิงทุยอีลง Elite อะไรเงี้ยก็เป็นเซตฟรีนะทุกคนซึ่งเซต Elite ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคนมันเป็นกระสุนสามนะซึ่งการที่เราลงคนเดียวแบบนี้เอ้ยมีเสียงคนยิงข้างหน้าซึ่งการที่เราลงคนเดียวแบบนี้นะครับผมเราต้อง stealth นิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าถ้าไม่ stealth นี่มึงไม่รอดแน่นอนจ้ะมีเสียงครับมีเสียงข้างหน้าบอกจะเพิ่งมายิงกูนะผมว่าเราคานไปยิงเขาได้นะทุกคนเอาเว้ยมาเว้ยมีเสียงข้างหน้าทุกคนเจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่งมีสองตี้นะครับผมข้างหน้าซึ่งคนอย่างผมเนี่ยผมก็จะเป็นมือที่สามนั่นสิ <laughs> โอเคเขาเอียงยิงกันอยู่เดี๋ยวเรารอเขายิงกันก่อนนะมือที่สามเนี่ยยังไงก็ได้เว้ยแต่เออไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้บอทโคตรเสียแผนเลยไอ้บอทผมว่าถ้าเปิดตอนนี้ยังไงก็ตายครับผมเนื่องจากว่าเขามีสองตี้นะคือบอทจะเพิ่งมายิงกันได้ไหมคืออื้อหือผมว่ามันทำเสียแผนว่ะทุกคนเซต Elite มันไม่มียากล่อมประสาทให้กูแล้วถ้ากูแขนหักกูจะทำยังไงมันไม่ยิงกันเลยทุกคนมันไม่ยิงกันเลยเว้ยผมว่ามันดักเราอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยที่มันเป็นกระจกอะถ้าเราคานออกไปนี่เราบ้องเท่งแน่ๆนอนฮะแน่ๆนอนช่างมันเถอะคานไว้คานคานคานไปทุกคนเงียบเงียบเงียบเราต้องนิ่งเนื่องจากว่าเราเป็นกระสุนสามนะเราก็ต้องเน้นเท้าเขาหน่อยนะถึงมันจะไม่ใช่เจาะเนื้อก็เหอะแต่ถ้าเราเจอเซตหกเนี่ยยิงเท้าให้คือดีสุดนะมีเสียงข้างหน้าทุกคนผมไม่รู้นะว่าเขาดักอยู่ตรงไหนบ้างโอเคมี พี เก้าสิบ ข้างหน้านะครับผมมันจะเป็นชุดเต็มอยู่นะถ้า พี เก้าสิบ เนี่ยมาทุกคนไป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 เล่นเกมสงครามเนี่ยมันต้องสมจริงหน่อยวะฮ่าฮ่า กูต้องนอนตั้งแต่ จุดเกิดจนจุดออกเลยปะ เฮ้ยมีคนตายข้างหน้าทุกคน ผมว่าเราดักเขาได้นะ นี่นี่นี่มุมมืดมุมมืด ถ้าเขามาเก็บของเพื่อนนี่ กูยิงหัวมึงแน่ เฮ้ยปืนดีปืนดี เสียงปืนโคตรสวย โคตรเพราะ เอาแล้วทุกคน เขาบวกกันแล้วเว้ย Let's go ตายหนึ่งทุกคนเขาเล่นปืนอะไรไม่รู้นะแต่ว่า แม่งน่องไปแล้วเอ้ยทำเป็นเล่นไปเซตอีเล็กกูยิงคนได้นะเว้ย คานไปคานไป ไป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 เขาใช้เกาะเลยเนี่ย เขาเล่น เอ วี ดี ทุกคน เอ วี ดี กระสุนเจ็ด โอเค ตรงนี้โล่งมากทุกคน กระสุนเจ็ดนี่หวานหมูแล้วเลยนะ กับ เอ็ม พี ห้า อยู่ข้างหน้า ผมว่าเราถอยไปตั้งหลักก่อนดีกว่า ถอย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 เราต้องไม่ให้เขาเห็นนะผมว่าเราเล่นมุมได้เว้ยเราเล่นสไนเว้ย <laughs> อย่างน้อยเกมเนี่ยกูต้องออกเป็นล้านแล้วกูทำอะไรตรงนี้ กูทำอะไรอยู่ เฮ้ย ช่องอื่นจะเล่นไงกูไม่รู้นะแต่ช่องนี้กูติ๋มกูติ๋มอย่างเดียวอะ ก็สำหรับคนที่อยากเล่นกับผมนะครับก็ แอดมาได้นะจ๊ะ ซึ่งแอดมาก็ชวนกันด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าแอดมาก็ เฉยๆนะ ซึ่งผมก็อยากเล่นด้วยแต่ว่าผมก็ไม่กล้าชวนไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเออแอดมาเถอะเพราะว่าตอนนี้นี่ผมก็ยังไม่มีตี้ประจำนะ เขาอยู่ข้างในป่ะทุกคน เขานิ่งไปแล้วนะแต่ว่า เขาน่าจะเซตเต็มนะครับ แต่ว่าไม่สามารถสู้กระสุนเจ็ดผมได้นะทุกคนถึงมันจะ ถึกแค่ไหนก็ กระสุนเจ็ดผมก็เข้าหัวนัดเดียวตายอะ แต่เขานิ่งไปแล้วนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปไหนไม่ไม่ได้ไกลอะเพราะว่า เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าว่าผมอยู่นี่ มาทุกคน เราซุ่ม ซุ่มอย่างแยบยล อุ้ยมีตัวตายตรงนี้ด้วยเหรอ มันจะมีตัวตายตรงนี้ด้วยนะทุกคน เราต้องจำไว้นะ ของฟรีอ่ะนี่แหละของฟรีมีในโลกเว้ย ยังไงจ๊ะ โผล่ไหมจ๊ะเขานิ่งไปเลยทุกคน เอฟ วี ดี สี่หมื่นห้า เยี่ยมเลย แต่ผมก็สงสารคนนี้อยู่เหมือนกันนะ เขาเอาปืนมาก็ยังไม่ได้ยิงเลย บอกแล้วว่าให้ใส่หมวกมา เอ้ยเขานิ่งไปเลยทุกคน ยังไงวะ มึงทำให้กูระแวงนะเนี่ย เอ้ยไม่เก็บของเพื่อนเลยเหรอ ยิงยิงเสร็จก็ต้องมาเก็บของไม่ใช่เหรอ บ้านะ ไม่เป็นไร กูอยู่นี่ทั้งเกมอะ คลิปหนึ่งกูอยู่นี่ได้ ไม่เป็นไร ซึ่งก่อนที่จะไปออกครึ่งล้านนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจอีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งผมไม่ได้พูดเล่นๆนะทุกคน สำหรับทุกเสียงกำลังใจที่ทุกคนติดตามมาเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมได้จริงๆนะทุกคน ไม่ได้ล้อเล่นนะจ๊ะ แต่ไอไอคนนั้นมันอยู่ไหนเนี่ย คานทั้งเกมเลยกู ผมไม่ได้ขึ้นเอทมาโดยการคานแบบนี้ทั้งเกมนะทุกคน บางเกมไหน เกมไหนผมห้าวๆนี่ผมก็วิ่งใส่สุดทุกเกมอะเฮ้ยได้ยินเสียงทุกคน เขาอยู่ข้างหน้าเรา เขาอยู่หน้าเราทุกคน อยู่ไหนเอ่ยเหมือนเขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะเหมือนเขาจะวิ่งมาอยู่นะ เขาอยู่หน้าเราทุกคน มาดิโผล่ดิโผล่เร็วโผล่เลย ยังไงอะยังไงเนี่ย เฮ้ยอันนี้ศพคนตายเหรอ ใช่ไหมทุกคน แสดงว่าเขากำลังเก็บของอยู่นะ มึงไม่มาใช่ไหม กูไปหามึงก็ได้ แต่รอแป๊บนึง กูคานอยู่ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะจ๊ะ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ มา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  ผมจะบอกว่ากระสุนเจ็ดเนี่ย เข้าตัวสองนัดตายเลยนะทุกคน ไปสวรรค์เลย แต่ถ้าเป็นกอดสามเนี่ย นัดเดียวตายนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่มีพื้นที่ให้มึงยืนแน่นอน ถ้ามึงยืน ถ้ามึงโดนไปนะ มึงไม่มีพื้นที่ให้มึงยืนแน่นอนนะจ๊ะ ในแมปนี้ ถ้ามึงโดนสไนกูไป แล้วมึงก็ยังไม่รู้อีกว่ากูคานมานะ ซึ่งทุกถ้าทุกคนจะเอาเทคนิคไปใช้ก็ผมก็ไม่ว่านะเจอแล้วทุกคน ชุดเต็มด้วย ทุกคนชุดเต็มเลย ไม่โดนไอ้เหี้ย ทุกคนมีเสียงข้างใน คุณผู้ชมมีเสียงข้างในเว้ย แต่ข้างหน้าเนี่ยกูอยากได้มึงอะ แง้มมาหน่อยดิ เอ้ยไม่อยากได้สไนเหรอแง้มมาหน่อย กูขอโทษที่กูยิงมึงไม่โดนเขายังไม่ไปนะทุกคนผมว่าเขายังไม่ไปนะผมว่าเขายังอยู่ข้างหน้าอยู่นะเออถ้าเขาไปนี่เราแย่เลยนะผมยิงเขาไม่โดนได้ไงวะทุกคน ไปทุกคนเราตามล่าเขาดีกว่า เห็นแบบนี้กูคมนะเว้ย แต่เมื่อกี้ไม่นับ เมื่อกี้วอร์มไงเอ้ยข้างหน้าคนปะเนี่ย เฮ้ยโดด ขึ้นดิ เฮ้ย โหนี่เป็นบอททุกคน แล้วคนอยู่ไหนอะทุกคนเหมือนเขาจะหนีทันนะ โอ้ผมขอโทษจริงๆว่ะ ไม่เป็นไรทุกคนเรากลับไปเก็บของกันดีกว่า เหมือนเขาจะวิ่งไปไกลแล้วนะ มาครับทุกคน ได้เวลาเคลียร์ของอย่าเรียกว่ามาล่าคนดีกว่านะทุกคน เรียกว่ามาเก็บของดีกว่า มาเก็บขยะอะไรเงี้ย ซึ่งผมบอกเลยว่าเขาเก็บไปไม่หมดแน่นอน มึงต้องเหลืออะไรให้กูบ้างสิเอ้ยนี่ไงก่อห้าเป็นไง โอ้ ก่อห้าเหลือสี่ <laughs> ก่อห้าเหลือสี่จ้ะ โอ้พลาดจริงทุกคน เสียดายอะ แม่ ไอเราก็พลาดง่ายซะด้วยสิ ไอ ใบเล่ อืม ของดีทั้งนั้น มาครับคุณผู้ชม ไปต่อเลยดีกว่า เจาะเนื้อไหมอุ้ยทุกคน เขาเอาเจาะสี่มาเว้ยงี้ก็พอวัดได้อยู่ไปครับผม ไปล่ามันต่อว่ะ มันหนีไปได้ไม่ไกลหรอกเว้ย เหมือนเขาจะเต็มด้วยนะเมื่อกี้ ซึ่งดูจากการวิ่งเราไม่เก็บ airdrop เนี่ย เราน่าจะได้ของดีนะ วิ่งซะไม่สนกูเลยไง กูยิงอยู่ข้างหลังมึงมึงมึงไม่หันกลับมาเลยไง ข้างหน้ามี มีเสียงครับทุกคนผมว่าเขาไปได้ไม่ไกลหรอกนะ กูก็วิ่งไม่สนเหมือนกันอะ กูวิ่ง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  วิ่งได้แค่นี้เหรอ ไป ไปได้ไม่ไกลหรอกเว้ย ยังไงมันก็ต้องพักบ้างอะแต่เขาวิ่งเร็วจังนะทุกคน เขาวิ่งเหมือนแบบ เหมือนเขาไม่มีของในตัว อุ้ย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  โอเคครับทุกคนตายหนึ่ง ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นเจาะมันเป็นเกาะห้าไม่ใช่หรอผมเห็นเกาะห้านะเมื่อกี้ ไอ้นี่มันของกากนี่ อุ๊ ขอโทษที่พูด ขอโทษที่พูดไม่ดีนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรของกากนะผมขอโทษนะครับทุกคน ทุกคน คุ้มคุ้มบอกเลยว่าคุ้มช่วงเนี้ยคุ้มคุ้มจัดเลย คนไทยด้วย ผมก็อยากเปลี่ยนหมวกอยู่นะทุกคน เนื่องจากว่า มันไม่มีอะไรกันหน้าผมนะ โห แต่ไอหมวกห้าเมื่อกี้ มันไปไหนไม่รู้ทุกคน ผมว่าผมออกเลยดีกว่านะทุกคน เอ่อทิ้งอะไรบ้างวะเนี่ย ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง ทิ้งอย่างเดียว อ่ะยัดหมวกใส่ แล้ว เราก็ โอ้เฮดโฟแสนสามทุกคน ไปสิครับผม รอเฮเลยล่ะครับผม วิ่งสิผมนี่แหละตอนนี้เหมือนบอสแมปอะ เกาะยังหนาไปครับทุกคน โอ้แต่เสียดายจริงทุกคนผมไม่เห็นไอ้ตัวนั้นว่ะแต่เราได้ เอช โฟร์ มาเว้ย อุ้ยกระสุนห้าด้วย หวานเจี๊ยบ เซตอีลิทหวานเจี๊ยบครับผม ดูซิออกเท่าไหร่เอ่ยมี เอฟ ซี ชวนมาโอเคครับผมออกสี่แสนนะจ๊ะ <laughs> เอาละครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ รับชมมาจนถึงจุดๆนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมไป กดรับบัตรอีลิทกันนะ แล้วก็ ไปออกให้ได้สักล้านหนึ่งแล้วก็มาพิมพ์บอกใต้เมนผมนะบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ